สวนผู้ใด
สวนนี่สวนนั้น สวนป่าไม้บ่หยุดอยู่
อ๋อ
พ่อใหญ่นี่เป็นไผ
พ่อใหญ่นี่หมายถึงผู้ใด
พ่อใหญ่เฮา
อ๋อ พ่อใหญ่หมายถึงพ่อของแม่แต่ โอ้ ปลูกต้นไม้ไว้ เพิ่นชื่อว่าอิหยังพ่อของแม่
แม่แก้ว
พ่อใหญ่แก้ว มูลชัยสุข ปลูกต้นไม้ อันเพิ่นมีที่ดินหลายๆ แม่คือบ่ไปเอานำเพิ่น
ต้นบักแงวแดงจึ่งขึ่งอยู่
<laughs> ต้นบักแงวแดงจึ่งขึ่ง เฟิร์นรู้จักต้นบักแงวไหม
ไม่รู้จัก
นั่น หลานบ่รู้จักต้นบักแงวแม่ ที่มันเหมือนเงาะอ่ะ แต่มันลูกเล็กอ่ะ เนาะแม่เนาะ แล้วมันเปรี้ยวเนาะ แต่ว่ามันไม่ค่อย มันหากินยากแล้วเดี๋ยวนี้ นะปุ๊ชอบแต่ก่อน ถ้าเห็นขายข้างทาง ปลูกต้นไม้ไว้ ไอ้คนแก่นะคะ เริ่มพูดเรื่องอดีตให้ฟังแล้วนั่งฟังพูดเรื่องอดีต คุณยายเคยเอวเท่าไหร่นะคะ เอวเท่าไหร่ก่อน
24 25
โอ้ย 24 25 <laughs> นางแบบ <laughs> เป็นสาวสวย สาวสวยแห่งอำเภออะไรคะ
อำเภอ
อำเภออะไรคุณยาย
โพธิ์ชัย จังหวัด
ร้อยเอ็ด
กาฬสินธุ์
โอ้ กาฬสินธุ์
อ้าว เมื่อกี้อยู่โพนทองอยู่เลย
ไม่ โพธิ์ชัยอะ มันแยกอำเภอกันเด้